ครหวัน
ลงพายออก
ออก ไปแล้
ออกมาแล้วลีลามาเป็นเวลานานครับกรรมการสับธงสับธงลงน้ำแล้วเที่ยวนี้สับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบในนามของพันแสงพันแสงจ้วงยาวๆเสาลึกๆตามติดมาด้วยจักรนารายณ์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 ตอนนี้ตีสม่ำเสมอกันแล้วต่างคนต่างอัดต่างคนต่างฟัดตีหัวเงินตีหัวงามมาโยกมาเยกโยกเยกขึ้นมาแล้วพันแสงเริ่มจ้วงยาวๆเสาลึกๆเริ่มสับเกียร์แปดแล้วเว้ยเริ่มสับเกียร์แปดแล้วเข้าไปเกียร์เก้าแล้วเว้ยพันแสงหนีแล้ว
ว
ดูสิว่าจะหนีได้หรือไม่ได้หนีพ้นหรือไม่พ้นพันแสงร่องน้ำแดงครับพยายามผายแรงจะแสงจะแสงจากละลายครับแต่จากละลายก็ไม่ยอมแล้วครับมาแล้วก็ไอ้คู่นี้ไอ้คู่นี้มันโยนเหรียญขึ้นฟ้าไม่รู้ออกหัวออกก้อยแล้วครับต่างคนต่างอัดต่างคนต่างบี้จี้ขึ้นมาหัวเรือยังเสมอเสมอกันอยู่หัวเรือเสมอเสมอกันอยู่จากละลายจากละลายพยายามแล้วจะไล่เบียดจะไล่เบียดพันแสงจะยอมหรือไม่ยอม
เอาละโว้ยฉีกความหวัดกับล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเรือดีว่าพันแดงพันแดงอยู่ล่องน้ำแดงเจอใครไม่เจอเจอไอ้เพชรฆาตไอ้เพชรฆาตบอกว่าพยัคฆ์ร้ายไม่มีวันตายไอ้โลลำนี้ลำน้องนั่นคือบอกว่าจักรนารายณ์จักรนารายณ์แผงแรงแล้วจักรนารายณ์บอกว่าเอาเลยต่างคนต่างซัดกันมาจักรนารายณ์แผงแรงจากนี้ทีนี้รอดปลอดภัยเมื่อพันแดงพันแดงรู้ตัวไปลองโอ้ย
ช็อตไป
โอ
ช็อตไปแล้
แล้ว
้
ว
ยขอบคุณเอ้าตบมือให้กำลังใจหน่อยเร็ว
ช็อตไปแล้ว พี่น้อง
ว่าแล้วก็
พี่น้องครับที่ให้ตบมือเนี่ย
แม่ ครับ
เรือนั้นสู้กันมาสี่ร้อยเมตรครับ
โอ้โหเขาเรียกว่า
พอมาร้อยสุดท้ายเนี่ยถ้าสู้ไม่ไหวก็ถอนไปเลยครับ
เขาเรียกว่าจะเป็นหายใจกระเฮือกสุดท้าย
ครับไม่ไหวไม่ไหวครับเดี๋ยวรอ
ครับ
กลับสายน้ำครับ
ก็เป็นอันว่าจักรนารายณ์ร่องน้ำน้ำเงินครับชนะไปครับขอบคุณครับ